อาสวัสดีค่ะตอนนี้เด้อค่ะมาส้มสวนบกเกียร์เทศเด้อค่ะเด้อมาส้มสวนบะเกียร์เทศเอ้มันจะขอางพื้นทุใสเนาะนี่นากสวนบะเกียรเทศนี่เนาะอาสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันเป็นจะของสวนบะเกียร์เทศเ,เ,เมเนบอสเมนครับโอ้เป็นยังไงปู่บะเกียร์เทศเป็นยังไงมะคืองามคักแท้บะเกียรเทศนี่เอาหยั่งสีเนาะบะเกียร์เทศคืองามแชะนอ ผมก็ใส่สมแดงนี่แหละครับบ่เียดไปจ้งไหนล่ะค่ะการฉีดการพ่นเนาะครับเนาะมันมีฝาในนี่นะครับถ้าเปิดฝาทั้งนอกนี่ออกมันจะเจอฝาในเนาะครับโอ,บอยู่บ้านไหนเนาะนี่ยู่หนองไมงงามครับอ,อ๋อปลูกไม่โดนหลอเมนบอกค่ะเมื่อก่อนเมืก่ก่อ่องพิดล่องถือเมื่อผูใ้ใดก็ว่าใส่นนั่นดีใส่นนี่ดี บานนี้ผมก็ได้ยินค้นบ่าเอาสมแดงนี่มาลองเบิองผู้ใด่ะมาบอกค่ะคนแนะนําผมมาผมกับว่าหันเสื้อดอกผมกัเลยมาลองเบืองก้อนนี่แหละครับกยว่าเบ้าตะกอนผมเห็ดมันกับว่าได้ดีซ้ำนี่บานนี้ผมไม่เห็นมารู้จ้กกับสมแดงมันกัเลยเลยมาลองมาฉีดเบิองกต่เลยเห็นว่ามันได้ผลอ๋อคือก็เห็นนี่แหละครับสีแดงแค่ไหเป็นไหนคือหน่อยสันไหนแหละค่ะสีนั่นในน้อยเทาก็ฉีด ตอนก็เล่าเหตุใดขื้อมันนี่เลยครับฉีดเธอหนึงแล้วก็บ่อยถ้ามันขึ้นมาอีกจักประมาณจักหาซีบเสนหนึ่ก็ฉีดอีกเธอหนึงโอ้ค่ะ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 ที่นี่มันเป็นดอกเนาะค่ะมันสิมันติจับดอกจับสิจับนุ้ยแล้วก็ฉีดอีกเธอหนึงสามเทื่อเหรอครับนี่โอ้อ๋อมันเป็นยังตะกี้คือได้สั่งสมแดงมาใส่ก็ที่สั้งเป็นที่เป็นแหนมมาหนี่งก็เลยว่ามันมันเป็นเงาเงาเหลืองเหลืองจนไหนก็เลย คนว่าอืเอานี่ไปร่องมึงยังเหรอครับมาจับขวดมึงสมแดงนี่นะมันมันดีอยู่บอกรับก็เลยว่า่นก็ว่าดีบอดีก็ไปล่องมึงก่อนยัดเสื้อผมเอาไปร่องแล้วบัจจีนีนผมเอาร่องเออมันเริ่มดีขึ้นมากนะครับถ้าอามคือตาเห็นเนี่ยครับเบื้องดนน้วยกระโดดแน่นครับยอดกระไงครับโอ้หนาขวบคุ้นนะคะเนาะหนาขวบพุ้นหลายๆน้วยขาวโอกโลกเลย ขนาดว่าน่วยบวานนี่สุกนั่นออกเพาะว่าผลงานออกมาอย่างขาดเลยเกษตรไปเรื่อยๆรื่เมียนมาค่ะผมเกษตรใส่ไปเรื่อยๆรืแล้วครับเพราะว่าความกูหลายๆใส่แล้วมันเห็นผลนะครับผมโอ้ดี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 พ่วงมิวุนยิ่งใหญ่เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดปลูกบักเขือเทศปลูกบักทั่วปลูกบักแตงกับฟังอ่ะเด้อสวมแดงนะค่ะ สมแดงนี่ว่าเมนเชมี่แล้วค่ะคือขี้ปาภาพขี้ว่าภาพสีแลกกินได้เลยรสชาติกาหวานกลมกลมอร่อยเป็นบักทัวเด้เป็นบักแดงก็ได้แต่บ่าบักเรเทียมมันก็สีหวานคืกนนอกันทัวเนาะกระเทียมก็ได้มองนวยเมื่อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยมึงไว้มองตนนาคอาคุ้นหนไหลโอ้ดอีลีแม่ดอิลี่โดอีลี่ติดตัวอะไรแล้วค่ะ ติดต่อได้บ่ไหนล่ะแม่นี่ติดต่อได้โอ้เผ่อโทรคน่มีหลีนี่ครับนแม่ศูนย์หกวันนี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งอ้ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกสสกสาาเกผู้คนแนะนำามากครับ อยากให้พี่น้องร่องเอาสมแดงมาใส่เนาะคะ่ะกับบระเือเทศนะคะแต่ว่าหน่วยโดกอีลีค่ะพึ่งกาลังกําลังสิเริ่มสุกแล้วค่ะนี่กาลังสิเริ่มสุกคันพ่อแม่พี่น้องสนใจเนาะ,ค,ะค่ะติดต่อทั้งแดงอภัยไ่สีทั้งยูทูบนะคะทั้งเฟซบุ๊กนะคะสมแดงบริลัมนะคะค่ะพี่น้องเบิง้งสมแดงชีวภาพลอยเปอร์เซ็นต์นะคะใส่ครับ ตาบักเขือเทศงามอีหลีพี่น้องนะคะก็ขอขอบคุณเนาะค,ะะคะ่ะขวามดีๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะ,ะสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็ขอบคุณถ้าสมแดงใครรู้จกัจกเราไม่รู้จักจนเยสเย